สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เรามีในมือนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องของศิลปิน เพลงลูกทุ่งหมอลำท่านหนึ่ง ชื่อน้องใหม่เมืองชุมแพค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นๆชื่อกันบ้างนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ หลักๆ ก็มาจากเอกสารชิ้นหนึ่ง ชื่อว่าน้องใหม่เมืองชุมแพ ประวัติและผลงานค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองมาดูกันว่าเอ่อเอกสารชิ้นนี้เนี่ยให้ภาพเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพ แล้วก็ผลงานเด่นๆของเธอไว้อย่างไรบ้างนะคะ เอาเฉพาะที่ข้อมูลนี้บอกเลย
ครับ ที่น่าสนใจคือเอกสารเขาเริ่มต้นด้วยการบอกเลยว่า เธอเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเอ่อก็เหมือนเป็นการวางตำแหน่งให้เห็นภาพตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าข้อมูลนี้มองเธอแบบไหน และก็เน้นแนวลูกทุ่งหมอลำชัดเจน
ใช่ค่ะ พอระบุแนวเพลงแบบนี้ เราก็จะพอเดาได้เนอะว่าเนื้อหาน่าจะเกี่ยวกับอะไร วัฒนธรรมอีสาน เรื่องชีวิต ความรักอะไรแบบนั้น
ครับผม เป็นแบบนั้นเลย
งั้นเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนแรกทำความรู้จักตัวตนเธอก่อน อ่า ข้อมูลบอกชื่อจริงไว้ด้วย คือคุณสมศาสตร์ จันกุดรัง
อ๋อ มีชื่อจริงด้วย แล้วก็บอกพื้นเพด้วยนะครับ มาจากบ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพขอนแก่น
อ๋อ ชุมแพขอนแก่นนี่เอง ที่มาของชื่อเมืองชุมแพสินะคะ
ใช่ครับ ชัดเลย คือเป็นการเชื่อมโยงกับบ้านเกิด ซึ่งก็เอ่อเป็นเรื่องปกติในวงการลูกทุ่งนะครับ สร้างความผูกพัน
ค่ะ แล้วข้อมูลก็บอกด้วยว่าเธอเริ่มมีผลงานในวงการตั้งแต่ปีเอ่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอาชีพตามที่เอกสารนี้บันทึกไว้นะครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องผลงานเพลงเด่นๆ ที่เอกสารนี้พูดถึงกันบ้างดีกว่า เริ่มจากอัลบั้มแรก ปีเดียวกับที่เข้าวงการเลย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชื่อชุด นางเอกหมอลำช้ำรัก โอ้โห ชื่อมาเต็มมากค่ะ
ครับผม ชื่อนางเอกหมอลำช้ำรักนี่เอ่อมันก็เหมือนบ่งบอกแนวทางเริ่มต้นเลยนะ คืออาจจะสะท้อนภาพลักษณ์หรือแนวเพลงที่แบบว่าเป็นตัวตนเธอในตอนนั้น ตามที่ข้อมูลนี้บอกนะครับ
ค่ะ เป็นนางเอกหมอลำที่เจ็บปวดเรื่องความรักอะไรทำนองนั้นเนาะ
ใช่ครับ แก่นเรื่องยอดนิยมเลย
แล้วถัดมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีชุดที่สองต่อเนื่องเลยชื่อ จีบหนุ่มเขมร
อ่า มีผลงานติดติดกันเลยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อันนี้ก็น่าจะเอ่อแสดงว่าช่วงนั้นงานต่อเนื่องดีหรืออาจจะได้รับการตอบรับดีก็ได้ ข้อมูลนี้ถึงบันทึกไว้
ค่ะ แล้วชื่อจีบหนุ่มเขมรนี่ก็น่าสนใจนะคะ มันดูแบบว่าฉีกไปจากชุดแรกนิดหน่อยไหมคะ
ก็น่าคิดนะครับ อาจจะขยายเรื่องราวให้กว้างขึ้น หรือเจาะจงกลุ่มคนมากขึ้น แต่เอ่อข้อมูลก็ให้มาแค่ชื่ออัลบั้มเนอะไม่ได้มีรายละเอียดเพลง
ใช่ค่ะ ให้มาแค่นั้นจริงๆ จากนั้นเอกสารก็ข้ามไปพูดถึงชุดที่สี่เลยนะคะ ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชื่อว่าผัวเขาผู้บ่าวค่อย อืม การที่ข้ามชุด สาม ไปนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ
นั่นสิครับก็น่าคิดนะเอ่ออาจจะ ผู้รวบรวมข้อมูลมองว่าชุดที่ สี่ นี้มันเด่นกว่า หรือว่ามีอะไรพิเศษกว่าชุด สาม หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ชื่อผัวเขาผู้บ่าวค่อยเนี่ย โอ้โห ลูกทุ่งหมอลำชัดมาก
ภาษาอีสานมาเลยผู้บ่าวค่อย
ดราม่า ความสัมพันธ์ซับซ้อนนิด ๆ การที่เอกสารเลือกชื่อนี้มา ก็น่าจะอยากชี้ให้เห็นเอกลักษณ์ทางภาษา หรือเนื้อหาที่มันตรงๆ แรงๆ ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของเพลงแนวนี้แหละครับ
ค่ะ เอกลักษณ์ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกอัลบั้มที่เอกสารระบุไว้ ดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนด้วยนะคะ อัลบั้มแฟนเขาคือเป้าหมาย ข้อมูลบอกว่าเป็นชุดที่ หนึ่ง สังกัด Top Line Diamond ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การที่เน้นว่าชุดที่ หนึ่ง กับสังกัดใหม่นี้มันสำคัญยังไงหรอคะ ในมุมมองของข้อมูลชุดนี้
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากครับ การที่เอกสารเน้นตรงนี้ แสดงว่าเขามองว่าการย้ายไป Top Line Diamond เนี่ย คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย Top Line นี่ถือเป็นค่ายใหญ่ในวงการลูกทุ่งหมอลำนะครับ การย้ายไปอยู่ตรงนั้น แล้วระบุว่าเป็นชุดที่ หนึ่ง ก็เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ คือมันอาจจะบอกถึงแนวทางที่เปลี่ยนไป การโปรโมทหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่ต่างจากเดิม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการเริ่มต้นบทใหม่ในเส้นทางอาชีพเลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เอกสารก็เลยมองว่า เออ จุดนี้สำคัญต้องบันทึกไว้ ต้องเน้นหน่อย มันทำให้เราเห็นภาพการเดินทางของศิลปินชัดขึ้นนะ ตามมุมมองของข้อมูลนี้
ทีนี้นอกจากเรื่องเพลงที่เป็นแกนหลักแล้วเนี่ย ข้อมูลชุดนี้ยังบอกด้วยนะคะว่า น้องใหม่เมืองชุมแพไม่ได้เป็นแค่นักร้องอย่างเดียว
ใช่ครับ มีบอกไว้ชัดเจนเลยว่ามีผลงานด้านการแสดงด้วย ทั้งละครโทรทัศน์ทั้งภาพยนตร์เลย
การที่ข้อมูลใส่เรื่องงานแสดงเข้ามาด้วยนี่ ก็น่าจะอยากให้เห็นภาพว่าเธอมีความสามารถรอบด้านหรือเปล่าคะ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ คือไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่งแต่แสดงก็ได้ด้วย มันเสริมภาพนักร้องมีชื่อเสียงให้ดูเอ่อครบเครื่องมากขึ้น
ค่ะทำให้ดูเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น ไม่ใช่แค่แฟนเพลงลูกทุ่งอย่างเดียว
ใช่ครับ เอกสารก็คงมองว่าเออบทบาทนักแสดงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เธอดังนะ ต้องใส่เข้ามาด้วย
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติในวงการบันเทิงไทยเนาะคะศิลปินหลายคนก็ทำงานหลายอย่าง
ครับผม สะท้อนภาพวงการได้ดี ข้อมูลนี้ก็เลือกที่จะนำเสนอแง่มุมนี้ด้วย
เอาละค่ะ เราก็ไล่เรียงข้อมูลจากเอกสาร น้องใหม่เมืองชุมแพ ประวัติและผลงานมาพอสมควรแล้วนะคะ ถ้าจะลองสรุปสั้นๆ จากมุมมองของเอกสารนี้ ก็คือ น้องใหม่เมืองชุมแพ หรือคุณสมศาสตร์จันกุดรัง มาจากชุมแพ ขอนแก่น เริ่มเข้าวงการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีผลงานเพลงที่เอกสารไฮไลท์ไว้ เช่น นางเอกหมอลำช้ำรัก ตอนเริ่มต้น จีบหนุ่มเขมรปีถัดมา ผัวเขาผู้บ่าวค่อย ปี ห้าหนึ่ง แล้วก็จุดเปลี่ยนคือ แฟนเขาคือเป้าหมายปี ห้าหก ตอนย้ายไปท็อปไลน์ค่ะ แล้วก็ยังเน้นว่ามีงานแสดงด้วยทั้งละครทั้งหนัง
ครับ คือแก่นหลักที่ข้อมูลนี้พยายามจะบอกเราตลอดก็คือ สถานะนักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของไทยนั่นแหละครับ ทุกอย่างที่เขาเลือกมา ไม่ว่าจะเป็นประวัติ ผลงาน การย้ายค่าย งานแสดง มันถูกเอามาสนับสนุนภาพนี้ทั้งหมดเลย ในมุมของข้อมูลชุดนี้นะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมที่เราสกัดออกมาได้จากการดูข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับน้องใหม่เมืองชุมแพ ผ่านมุมมองของเอกสารฉบับนี้นะคะ
ครับผม แต่ถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันเนี่ยเอ่อจากข้อมูลที่บอกว่าเธอเริ่มงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็มีงานต่อเนื่องมาถึงอย่างน้อยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เกือบ สิบ ปีเลยนะ การที่ศิลปินคนหนึ่งอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำได้นานขนาดนี้ ตามที่เอกสารนี้บันทึกไว้นะครับ มันชวนให้เราคิดอะไรต่อได้บ้าง
อืม น่าสนใจค่ะ อาจจะคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ศิลปินแนวนี้ยืนระยะได้นาน ตัวศิลปินเองหรือว่าแนวเพลงที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ หรืออาจจะมองไปที่ตัววงการเพลงลูกทุ่งหมอลำในช่วงนั้น สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่ามันเป็นยังไง การแข่งขันสูงไหม หรือการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยมันส่งผลอะไรบ้าง การที่น้องใหม่เมืองชุมแพไปถึงจุดที่ย้ายค่ายใหญ่ได้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับกลไกวงการตอนนั้น
ค่ะ คำถามพวกนี้น่าสนใจมากเลย
ครับ ซึ่งข้อมูลชุดนี้อาจจะไม่ได้ตอบตรงๆ แต่การได้เห็นเส้นทางของศิลปินคนหนึ่งแบบนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เราไปเอ่อค้นคว้าต่อยอดกันเองได้นะครับ น่าสนใจดี